เพื่อนๆคุ้นกับลูกกลองแบบนี้ไหมครับหลายๆคนเนี่ยคุ้นแน่นอนนะครับผมเพราะว่าหลายๆครั้งหลายๆทีนะครับผมมือกลองหลายๆคนชอบเอาลูกนี้ไปใช้ไม่ว่าจะเป็นการเล่นเปิดตัวหรือการ ที่จะโชว์กลองต่างๆหรือแม้กระทั่งไปในการเชียร์กีฬาสีนะครับผมก็นิยมเอาลูกกลองลูกนี้ไปใช้เลยนะครับผมลูกกลองลูกนี้นะครับผมอยู่ในเพลงนะครับผมของวง แบล็คเฮด นะครับผมชื่อเพลงว่ายิ่งโตยิ่งสวยนะครับผมโดยจะเป็นการ เล่นกลองมาก่อนนะครับผม pattern เนี่ยง่ายๆมากเลยนะครับเดี๋ยวผมจะอธิบายให้ฟังแล้วกันนะครับผมเรามาดูสัดส่วนโน้ตนะครับผม pattern นะครับผมเราจะแบ่งเป็น2 part part แรกจะมี4ห้อง part แรกเนี่ยจะง่ายๆก็คือเป็น ตีที่ tom 1กับ floor tom แล้วก็เหยียบ bass drum ด้วย1และ2และ3 1และ2มาลง snare แล้วก็ flam 2แล้วก็และ3แค่นี้เองตีไปทั้งหมด4รอบ1และ2และ3และ4และ1และ2และ3และ4และ1และ2และ3และ4ห้องสุดท้าย1และ2และ3พอห้องสุดท้ายเนี่ยเพิ่มเข้ามาตึกโป๊ะเข้ามา1และ2และ3และ4และ ประมาณนี้นะครับผมมาดู pattern ที่2นะครับ pattern ที่2เนี่ยจะตีคล้ายๆกับ pattern ที่1แต่จะมีส่วนที่เพิ่มเติมเข้ามา pattern ที่1ตีเป็น1และ2และ3 pattern ที่2เนี่ยจะเพิ่ม snare เข้ามาเป็น และ4และ แล้วก็เพิ่ม bass drum มาเป็นเขบ็ต2ชั้นที่ตีต่อจาก snare ทันทีก็คือ และ4และ1และ2และ3และ4และ1และ2และ3เพิ่มมาแค่ตรงในส่วนของจังหวะที่3กับจังหวะที่4แล้วก็มาต่อกับ pattern ที่1เลยนะใน part ที่2นะครับผม part ที่2พูดง่ายๆคือจะมี2ห้อง part แรกมีแค่ห้องเดียว1และ2และ3 part ที่2จะมี2ห้อง1และ2และ3และ4และ1และ2และ3ก็ตี part ที่2เนี่ยไปอีก4ครั้งก็คือ8ห้องนั่นเองนะครับผมแล้วก็เล่นลูกส่งเข้าเพลง ลองดูผมจะตีแบบต่อเนื่องกันเลยนะครับผมต่อเนื่องกันทั้ง pattern ที่1กับ pattern ที่2 ก็ลองไปฝึกตีดูแล้วกันนะครับผมเพราะว่าลูกกลองตรงนี้เนี่ย ไม่ยากจนเกินไปแต่พอไปเล่นแล้วเนี่ยดูเท่ดู grand แม้กระทั่งการประกวดแข่งขันตีกลองชุดเนี่ยก็ยังเอาลูกกลองลูกนี้ไปใช้ไปใส่ได้เลยนะครับผมก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆทุกคนแล้วกันนะครับถ้าใครชื่นชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ใจกดติดตามเพื่อไม่พลาดสาระความรู้ดีๆจาก1นาทีตีกลองได้ด้วยแล้วกันนะครับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ